สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้นะคะพามาส่งงานสระว่ายน้ำของเรานะคะ ที่บ้านคุณปางค่ะ อยู่ที่หมู่บ้านมัณฑนานะคะ มัณฑนาที่บางนากม.7 ค่ะ อันนี้เป็นสระ skimmer นะคะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติค่ะ ขนาดสระนะคะ8คูณ8ยาว8นะคะ กว้าง 3.5 ค่ะสระนี้ มีหัวนวดจากุชชี่ด้วยนะคะ มีหัวนวดจากุชชี่แรงๆด้วยน้ำใสปริ้งเลย ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาตินะคะ ในสระก็หินธรรมชาติสีอ่อน ขอบสระก็เป็นพื้นเป็นกระเบื้องหินธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นะคะก็ขอบสระตัวนี้ที่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าจะ เลือกก็คือต้องมันลื่นนิดนึงอะค่ะ แต่ถ้าไม่โดนน้ำมันก็ไม่ลื่นนะคะ แล้วนี่จอยบอกที่เคยเล่าให้ฟังอะค่ะ แบบลูกค้าบางคนถามว่ามีที่กั้นเด็กไหม อะไรเงี้ยเนี่ยนี่เลยคุณปางทำไว้นะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้เด็กเดินมา เพราะว่าลูกคุณปางตัวเล็กๆ <laughs> ตัวเล็กๆที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ก็คือว่าเนี่ยแกกลัวลูกตกนะคะ ก็เลยทำที่กั้นระหว่างสระกับบ้านค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากได้สระแบบนี้นะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปทำสระให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ ตอนนี้โควิดมาอีกแล้ว หยุดเชื้ออยู่บ้านนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ